มา ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ นี่ จะเปลี่ยนผลนี้นะ ที่ผลมันแบบเล็กๆเนี่ย ที่มันใหญ่โตมโหฬารและจะสร้างกำไรให้กับสวนของเรานะครับ ผลนี้มีชื่อว่าซันคอยเหรอ อันนี้คือผลแบบราคาดูดิ อันนี้คืออันปกตินะครับ เดี๋ยวไปเช็คราคาก่อนว่ามันจะกี่บาท น้ำหนักอยู่ที่ 11 กิโลกรัมนะนี่ มา กี่บาทกัน อุ้ย200,000เลยเหรอ เฮ้ย อ๋อแต่มันติดสถานะด้วยไง มันติด wet แล้วก็ติด wind stuck เหรอ มันติดประมาณ 2 อันนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันคูณเท่าไหร่นะอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันใหญ่กันเลย โดยวิธีการใช้สปริงเกอร์นะ อุ๊ย โอ้โห มันกำลังจะโตปะเนี่ย แต่ผมเห็นสูตรว่าเขาต้องมีนกนะให้จริงอะ่ะ มันต้องมีนกไอ้ตัวนกสีน้ำเงินหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นนกแก้วหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ skill ของมันก็คือทุกๆ 8 นาทีนะครับ จะทำให้ติดสถานะ Verdant เหรอ มีโอกาส 15%นะในการติดก็คือ นี่ ตอนนี้เราเอามาทำผลนี้นะครับ เพราะว่าผลนี้เราติดสถานะเยอะมากนะ แต่ราคาไม่แพงหรอก มีติด rainbow ติด cloud touch แล้วก็ติด wind stuck มี burn มีช็อค มีออโรรา มีช็อกโกแลต มี sunrise มี honey glazed แล้วก็มี frozen นะ ก็ตอนนี้ยังไม่มี pollinate นะครับ กับไอ้ verdant ตะกี้นี้นะ เราก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ก่อน ทีนี้มันก็มีอีกหลายสถานะเลยที่เราไม่มี แต่เราต้องรอนะครับ รออัปเดตดิสโก้ก็ไม่มี เอเลี่ยนก็ไม่มีนะ ได้เวลาทำการอันนี้เหอะกูสักทีเหอะอะไหมเริ่มโตแล้ว อันนี้คือต้นโตเร็วมากเลยเนี่ย แต่เราต้องทำการขุดตรงนี้ออกก่อนนะ โอเค ขุดผลออก เสี่ยวไปโดนไอ้ต้นว่ะ แล้วเราก็ใช้ master นี่นะครับสปริงเกอร์ใช้ก็เหมือนเดิมสามสีเหมือนเดิมนะครับ มา เราต้องเริ่มทำเลยนะ เราต้องวางไว้ตรงนี้ โอเค วางไว้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ก็แค่นี้เลย แล้วก็รอให้มันโตก็ได้นะ เพราะว่าหรือเราจะใช้กบก็ได้นะครับ กบสามารถเร่งโตได้นะ แต่เราต้องรอ1 ชั่วโมงเลยนะ ผมว่าถ้ารอ1 ชั่วโมงก็นั่นแหละ ก็น่าจะโตก่อนพอดีนะหุยอันนี้คือใหญ่ใหญ่แล้วเหรอเนี่ย ผมว่ามันยังใหญ่ได้มากกว่านี้ ไม่ได้ เราต้องใช้แมวด้วยนะครับ เพราะว่าแมวเราจะทำให้ผลไม้ใหญ่นะ มา วางไปเลย วางได้กี่ตัววะเนี่ยสี่ไหมอ่ะโอเค วางไว้ก่อนนะครับสี่ตัวเดี๋ยวมันก็มานอนเองนั่นแหละ เหลืออีกประมาณ40กว่าวิเลยอะ่ะกว่ามันจะนอนนะ ผมว่าตัวนี้น่าจะโตก่อนแต่สปริงเกอร์น่าจะยังไม่หายหรอก ผมอยากรู้ว่าเราสามารถใช้ไอ้แว่นขยายเนี่ย เช็คเงินตรงนี้ได้เลยหรือเปล่า นี่เดี๋ยวเราจะลองเอาอันนี้นะครับ มาส่องปึ๊บ อุ้ย มันเช็คได้เลยนี่ว่าอูราคาแค่1 ล้านเองอันนี้คือถูกจัดถ้าถูกจัดเราสามารถเอาอันนี้มาทำลายได้ก่อนเลยนะเห็นไหม โอ้แล้วแมวมันไม่มานอนตรงนี้ เรารออันต่อไปนะครับเผื่อมันอุ้ย นี่ไง skill นกแก้วเราเริ่มทำงานแล้วนะครับก็คือ ทำให้ติด อะไรวะเวอร์เดนนะคูณเท่าไหร่ไม่รู้นะครับอันนี้ไอแมวนอนตรงนี้ดิมึงจะไปไหนกันล่ะคือเราควรย้ายต้นไม้ตามมันดีวะ อุ้ยต้นอุ้ยอันนี้ดูเป็นต้นใหญ่ขึ้นมานะกี่ล้านเท่าไหร่วะ1.8 ล้านป่ะวะ นี่เท่าไหร่โอ้โหอันนี้ อันนี้เพิ่มขึ้นมา2 ล้านเลยเหรอ อีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน มันต้องมากกว่า2 ล้านดีขอประมาณสัก10 ล้านถึงไหม ขอแค่10 ล้านเลยแค่นั้นคือพอเลยนะ แต่อย่างแรกนะครับคือไอ้แมวต้องมานอนตรงนี้ก่อนอุ้ย อย่าบอกนะว่าโอ้โห โอ้โหแมว ทำไมทำกันแยบแบบนี้ ถามจริงนอนตรงนั้นแล้วใครจะไปหาเนี่ย ผมว่าสูตรนี้ยังไม่รอดว่ะ เราควรต้องใช้แมวให้มันมากกว่านี้นะครับแบบ เอ้ยจริงผมเอาสามารถเอาสองตัวนี้ออกได้นะไอ้พยูนกับไอ้นกเงือกเนี่ยนกแก้วเนี่ย ถ้าเอามาไว้ตรงนี้ได้นะ ไม่เป็นไรมันเหลือเวลาอีกตั้งกี่นาทีเนี่ย master ดูไม่ได้ด้วยนะ ประมาณอีกหลายนาทีอ่ะรอให้แมวมานอนได้เรื่อยๆตลอดไม่เป็นไรนะครับเราไม่รีบสมมติถ้ามันเป็นก้านนี้คือมันโอ้เราเช็คได้เลยนะปึ๊บ เท่าไหร่โอ้อันนี้แค่ล้านเดียวเองอะ ป่ะ ขออนุญาตขุดทิ้งแล้วกันเราต้องการแบบ หลายล้านหน่อยแต่แมวผมเป็นไรไม่รู้นะแบบมันชอบมานอนตรงเนี้ย ก็รู้ว่ามันคือพื้นหญ้าแต่แบบมัน นอนในสวนได้ไหมล่ะไหนดูซิโอ้โห เหลือแค่สปริงเกอร์อันเดียวเท่านั้นแต่ว่าโอ้โหแมวนอนไปแล้วด้วยผมว่าแย่ว่ะอันนี้ ปึ๊บโอ้โห800,000เองนะครับรอบนี้ คือว่าได้น้อยจัดเลยไม่เป็นไรเรายังมีเวลานะเรายังเหลือสปริงเกอร์อีกนะครับวางไปกัน เรามีเยอะ มีเยอะก็วางไป แล้วก็ขุดอันนี้ออกไม่ได้นะตอนนี้ราคาที่มันแบบ5 ล้านก็ยังดีนะเหมือนแมวตัวนี้มันกำลังเลงว่ะ จะนอนตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เหลือไอ้กี่โอ้โห ดูมัน นอนเดี๋ยวรอบต่อไปนะครับถ้ามันนอนแบบยังไม่ถึงตรงนั้นอีกนะ ขอจะขุดไปตรงมันเลยเนี่ยมันไม่นอนตรงนี้แล้วแมวตอนนี้คือมันเริ่มโตอีกแล้วนะครับ เช็คอุ้ย รอบนี้2.4 ล้านเลยเหรอ ผมว่าเรายังไม่ควรขุดนะเพราะตอนนี้คือราคามันมากสุดตั้งแต่เราปลูกมาเราควรรอแมวมานอนก่อนละกันถ้าแมวนอนปุ๊บเราจะขุดออกนะโอ้โหดูแมวนอนกันอีกประมาณ10 กว่าวินะครับ แมวตรงนี้ได้ไหมอะ ตรงนี้ได้ไหมอะอุ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า อยู่นี่หยุดโอ้โห ไอ้แมวไปไหน มานี่ไม่นอนตรงนั้นนะ โอ้โหพี่บ่าว ไม่ได้เลยไปขุด ปึ๊บย้ายนี้ มาตรงนี้ โอเคมา มันอยู่ตรงนี้เลยพี่ ผมไม่รู้ว่ามันสามารถใช้แบบนี้ได้หรือเปล่านะคือ เราใช้สปริงเกอร์ตรงนู้นไปแล้วอะ แล้วก็ เอากลับมาไว้ตรงนี้ อ่ะ อันนี้คือหมดแล้วนะ หมดแล้วปุ๊บเราย้ายได้ไหม เฮ้ยทำไมเราย้ายไม่ได้ เอาเวรละ โอเค เราย้ายกลับมาที่เดิมนะครับ โอเค วางไว้ตรงนี้เลย ราคามันจะเท่าไหร่ตะกี้2 ล้านกว่าปะ ปึ๊บ โอ้โห สูตรแม่งไม่ได้ผลว่ะ เราควรรอแมวนอนก่อนนะ เราค่อยแบบ ย้ายตัวนี้ไปไว้แล้วก็วางสปริงเกอร์ที่หลังนะครับ เราควรวางงี้ แต่ skill ของไอ้แมวมันแบบมันมีเวลาให้เราแค่20กว่าวิเองนะ ในการนอนของมันนะคือแบบมันตื่นเร็วไง เดี๋ยวผมจะรออีกรอบนึงแล้วกัน ตอนนี้สปริงเกอร์คือยังไม่หมดนะ แล้วก็แมวแบบเหมือนมาด้อมๆมองๆแถวนี้ หรือว่าเราจะมีโอกาส ขอ3 ล้านขึ้นได้ไหม เฮ้ยคือว่าแมวกวนตีนแล้วตอนนี้ ดู พื้นที่ต้องกว้าง โอ้โห แล้วมานอนอะไรตรงไม้เนี่ยเออนั่งเป็นเพื่อนซะเลย ก็คลิปนี้นะครับ ก็ ได้ประมาณนี้แล้วกัน ราคา2,100,000นะครับ ก็เดี๋ยวจะมี EP หน้าต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เราจะทำให้มันได้ใหญ่กว่านี้ เราจะเอาแมวมานอนให้มันได้ตรงที่สักทีนะครับ แล้วก็ จะไป craft สปริงเกอร์ฝั่งนู้นนะครับ เป็นสปริงเกอร์ที่มันเกี่ยวกับดอกไม้นะ แต่ไม่รู้มันช่วยกันในการขยายใหญ่หรือเปล่า แล้วก็เผื่อเราจะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มานะครับ ก็คือ สัตว์เลี้ยงนกเป็นนกน้ำเงินนะ มันทำให้แบบผลไม้ใหญ่มากเลย ถ้าเราแบบทำให้มันมีหลายตัวนะ มันจะยิ่งแบบใหญ่ขนาดไหนเลยอะแต่ผมไม่รู้นะครับว่าต้นนี้คือมันแพงหรือเปล่านะ แต่ก็พยายามทำให้มันแบบใหญ่ๆมาก แล้วสปริงเกอร์เรามีจำกัดนะเนี่ย ตอนนี้เราเหลือแค่13อัน โอ้ คลิปนี้ถือว่า fail ไปนะครับ ก็ไปแล้ว